Quest ก็ได้มาถึงวันที่3แล้วนะครับ quest Carnival นะครับ เราไปดู quest กันเลยครับ quest แรกครับ login ครับ quest ที่2ครับ battle หรือ rank นะครับ5รอบ quest ที่3ครับ ชนะ rank 2รอบนะครับ quest ที่4นะครับ หมุนลอตโต้เพชรนะครับ10ครั้งอันนี้แนะนำนะครับค่อยหมุนวันที่5วันที่6นะครับ วันที่7ครับ quest ที่5นะครับ ลงดันกับเพื่อนนะครับ1ครั้ง quest ที่6นะครับ เล่นซันโว2รอบนะครับ แล้วก็ quest ที่7นะครับ บริจาคกิลนะครับครบ 1,000 แต้มนะครับ แบทวันนี้ไม่ลงแล้วนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมเสริมมานะครับเป็นสัญญากษัตริย์นะครับ บริจาค50เพชรก็ได้นะครับ อันนี้ขอเดี๋ยวหมุนให้ดูสัก1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับได้2/10ครับ ลงดันกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวสร้างห้องแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้ว โหโคตรแรงเลย 83,000 แบตผมจะไม่ลงนะครับ รับของกันครับ ก็ตอนนี้นะครับเหลือ quest ลงแบตกับแรงนะครับ quest หมุนลอตโต้เพชรแล้วก็เพชรลงซันโวนะครับ วันที่1ตุลานะครับก็ได้มี กิจกรรมเข้ามานะครับเป็นสัญญากษัตริย์นะครับ ก็ของไม่ได้เปลี่ยนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ ก็ได้ปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเวล5ได้แค่5ขั้นสูงได้10เวล10ครับ ได้สลามแห่งพลังนะครับไว้ปลุกพลังสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ปีศาจน้อยทักษะนะครับไว้อัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ สิทธิ์ขั้นสูง เวล15นะครับ ได้5ชิ้นนะครับปืนแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนขั้นสูงนะครับได้10ชิ้น เวล20นะครับ ทั่วไปได้10ชิ้นขั้นสูงได้20ชิ้น เวล25นะครับทั่วไปได้10ชิ้นขั้นสูงได้20ชิ้น และเวล30นะครับ ทั่วไป10ชิ้นขั้นสูง30ชิ้นนะครับ สำหรับใครยังไม่ครบนะครับรอบนี้เก็บต่อได้นะครับ ปืนนี้ค่อนข้างแรงนะครับ